กินก๋วยเตี๋ยวกับใบสะระแหน่แปลกไหม แต่มันก็เข้ากันเฉยเนาะ กินใบสะระแหน่กับก๋วยเตี๋ยว ไปแล้วเด้อขอบใจเด้อ
นี่ครับ
เอาน้ำมากินไหม
ตลาดเช้าหลวงน้ำทาครับนี่เขาขายเฝอกันนะ ขายเฝอขายขนมเส้นเนี่ยนี่ของหวานครับ เดี๋ยวเราไปนั่งกินเฝอกัน เดี๋ยวว่าผัก จานเบอร์เริ่มเลยเนี่ย อ๋อ ใช่สินค้านี่คือสินค้าไทยนี่เราพา CEO มาครับสองท่านนะ <laughs> พา CEO มาเดินตลาด สินค้านี่คือเป็นสินค้าจากไทยทั้งนั้นเลยนะฮะ อันนี้ส่วนใหญ่แล้วกันเนาะ โอเคนี่คือตลาด เช้าตลาดเย็นแล้วฮะที่หนองน้ำทาครับ ผลไม้หลายๆอย่างก็คือมาจากไทยนะ ข้างหน้านี่คือร้านทองครับ โอเคประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปนั่งกิน เฝอกันนะ นั่งกินเฝอกัน นี่ก็เป็นร้านจอดรถของเขานะฮะ ตอนนี้อยู่ที่หลวงน้ำทาครับนี่ฮะเรามากินข้าวซอยนะที่ไม่ใช่เฝอนะ นี่คือข้าวซอยหมูนะ ของลุงเด่นนี่คือข้าวซอยควาย
ข้าวซอยควาย
ควายครับนี่
ข้าวซอยบัฟฟาโลแท้
<laughs> ข้าวซอยควายภาษาลาวเรียกว่า
ควาย
แม่นเนื้อควายดินี่
เนื้อควาย
แม่นโอ้ยแซ่บเลยเนื้อควาย
สิ้นควายแซ่บแซ่บ
ใช่
ควายตัวใหญ่ๆนี่
อ๋อนี่เนื้อควายอันนี้เนื้อหมู โอ้เป็นตาแซ่บคักเด้นี่ มา กินน้ำกันเด้อ มาครับมาชิมกันฮะ คำโตๆนะนี่นะข้าวซอยหมูฮะข้าวซอยหมูนะอยู่ที่หลวงน้ำทาครับบรรยากาศเห็นไหมตลาด
กินกับพริก
โอ้ย นี่ครับ
กำลังแซ่บเลย
อ่ะมาครับ
กินก๋วยเตี๋ยวกับใบสะระแหน่แปลกไหม แต่มันก็เข้ากันเฉยเนาะ กินใบสะระแหน่กับก๋วยเตี๋ยว แต่กลับมาอยู่ไทยก็ไม่ได้กินนะกินก๋วยเตี๋ยวกับสะระแหน่เนี่ย
ใช่
มันก็มากินที่ลาวเลยเนาะ
<laughs> กินแต่ที่ลาว
เพิ่มความเค็มกะปิ ชิมได้นะกะปิ
ดูครับผักเต็มเลยนะ
ไม่เผ็ดเผ็ดอยู่แต่ไม่หอมนะ ลองกินดูกิน